ตอนนี้เลยเดี๋ยวปู่ฟังตรงนี้
ต่อแม่ลูก ตีเป้า ตัวเป้าแหละ โอ้ยเราจะเข้าไปยางมั้งเหรอ จักจัก นี่เจ้าแต่พี่ เจ็บพี่ จักปัง จากว่า จากว่า จากว่าจากเจ็บ จากฟ้าแหละจักจัก นี่เจ้า ต่อแม่ลูก ตีเป้า ตัวเป้าแหละโอ้ยเราจะเข้าไปยางมั้งเหรอ จักจัก นี่เจ้าแต่พี่ เจ็บพี่ จักปัง จากว่า จากว่า จากว่าจากเจ็บ จากฟ้าแหละ
อันนี้เขาถามว่า
นะครับ
ต่อแป้ ต่อแป้ คนตอบว่า เตรียมบาว เตรียมบาว แล้วก็ไอ้เจ้านี่เขา แล้วก็ทางนั้นถามว่าเจ้าเนี่ย
เขียนด้วยดิ
เจ้าเตียวปรี วัด เจ็ด วัดโลด กลับเวลา มันเวลาเย็นๆเวลา บ่ายๆหรือเวลาเขาไม่ออกเป็นบ่ายๆแล้ว เวลาเย็นๆก็เวลา มืดเวลาชึบชึบ แต่เวลา มันไม่มีบอก5 โมงเย็น
ไม่ต้องบอกเวลา
ไม่บอก
อืม
ต่อแม่ลูก ตีเป้า ตัวเป้าแหละโอ้ยเราจะเข้าไปยางมั้งเหรอ จักจัก นี่เจ้าแต่พี่ เจ็บพี่ จักปัง จากว่า จากว่า จากว่าจากเจ็บ จากฟ้าแหละ
จะ
พูดตามหัวเย็กเลยคนฟังงง
ให้พูด จะ พูดเป็นภาษาไทยแล้วพูดไปดอก
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวปู่พูดแทนตู่เขาว่าที่มาเจอเนี่ยเขาจะไปไหนนั่นแหละครับเดี๋ยวผมดูดเสียงจากนี้ไว้เลยนะ
ไอ้ชนเกาอะไงมันพูดเขาพูดภาษาชงอะพูด
เอา
ครับเอาเดี๋ยวปู่พูดเอาจำยังไงผมตอบไว้
เดี๋ยวไปเขียนเดี๋ยวไปเขียนเดี๋ยวไปเขียนที่นู่นนะแปลเลยเขียน
ปู่พูดเลยพูดสดเลย
ต่อแปะ เขาก็บอกว่าเตรียมเปล่า แล้วก็ คนนู้นก็ถามว่า เจ้านี้ ตูบก็บอกว่า เจ้าเตียวปรี
เที่ยวฟรี
วัดเจ็ด วัดโหลด
เออ
กลับเวลาชึบชึบ
เออ
กลับเวลาเย็นเย็น
เออ
อ๋อแล้วเวลาอ๋อคือไปว่าเย็นๆเลย
อืม
เพื่อ นี่เจ้าแต่พี่ เจ็บพี่ จักปัง
แต่ปังทูกนะ
จากว่าจากว่าจากว่าจากเจ็บ
จักวางมันจักวางเลยภาษาไทยมันไม่พูดจักวาง
จากฟ้าแหละ
เจ้าพี่เจ้าพี่แล้วก็ไป
เพื่อ
เออ
ห
ไอ้โต๊ะมันทำผิดหมด
าตับต่างๆก็ได้
อืม ได้
เนี่ยมันเป็นเราตับแป้วตับอะไรมันพูดไปแล้ว
พูดไปนะ
อืม
มันพูดไปมันเลยมันพูดภาษาไทย
พวกเราย้อนยุคมาอยู่บ้านเมืองบางระจันหรือเปล่าวะเนี่ย
ให้พูดภาษาชาว
บาจะเอื้อเดี๋ยวก็ออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก เองจะปตา
อะไรมันเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดให้ปู่ฟัง
หมูแห้งเอ็นจุนขึ้นหลุดคลองละเมืองห้าง
จะเลยความเรา
หมูแห้ง ไปรุนด้าน
หมายความถึงว่าพวกเรา จงแหง เอ็น กลับที่เดิม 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 เดี๋ยวก่อนกลับที่เดิม ต้องหมายความว่าย้อนยุคย้อนหมายความว่าย้อนกลับมาที่เดิมอีก จงแหง ย้อนกลับมาที่ เดิม
ที่เดิมเงี้ยมั้ง
ที่เดิมที่ไม่ใช่ที่ก็มา ที่เดิม เดี๋ยวมันตรงนี้ที่เดิมอีก ที่เดิม ที่เก่าที่เดิม มาที่เดิมที่เก่าที่เดิม เดี๋ยวต้องพูดต่อ ย้อนยุค พวกเรา ย้อนยุคมันหมายความว่าย้อนกลับมาที่เดิม อีกแล้วมั้ง กลับมา จ้องแหง
กลับที่เดิม
กลับ เอ็น ที่เดิม ที่เดิมเฮ้ย ที่เดิมเฮ้ย หมายความว่าสงสัยแล้วต้องหมายความว่ากลับมาที่เดิมแล้วเฮ้ยแปลว่าสงสัย จ้องแหงกลับ
บาจะเอื้อเดี๋ยวก็ออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
จ้องแหงกลับมากลับเอ็นที่เดิม
เองจะปตา หมูแห้ง เอ็นจุนขึ้นหลุดคลองละเมืองห้าง
ที่เดิมเฮ้ย
หมูแห้ง
แป๊ว
ไม่ใช่
ไอ้วิ่ง
ใจเย็นเจน ใจ เดี๋ยว ใจร้อนใจเย็นใจ